ทำไมอยากหน้าเด็กหน้าเข้ารูปจึงต้องร้อยไหม แล้วร้อยไหมคืออะไร ช่วยยกหน้าได้อย่างไร วันนี้หมอมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมหมอเซนจาก The Hourglass Clinic ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของใบหน้าดูมีอายุ ใบหน้าไม่กระชับ หย่อนคล้อย มีร่องแก้ม มีเหนียงใต้คาง การร้อยไหมใบหน้า ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาเหล่านี้ครับ โดยปกติแล้วนะไหมเนี่ยจะแบ่งด้วยประเภทใหญ่ๆ2ประเภทก็คือไหมเรียบและไหมเงี่ยงสำหรับไหมเรียบก็คือไหมเส้นเรียบๆเส้นเล็กๆไว้สำหรับในการกระชับผิวหน้าชั้นบนนะครับช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนของผิวชั้นบนครับ ส่วนไหมเงี่ยงจะเป็นไหมที่มีเงี่ยงออกมา มีประโยชน์ในการยึดเกี่ยวชั้นกล้ามเนื้อใบหน้าและชั้นผิวหนังของใบหน้านะครับทำให้ใบหน้าดูกระชับ แก้ปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อย ซึ่งประเภทของไหมที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือไหมเงี่ยงนั่นเองครับ โดยหลักการทำงานของไหมเงี่ยงจะเกิดขึ้นเมื่อเราใส่ไหมที่มีเงี่ยงเข้าไปในชั้นผิวเงี่ยงของไหมเนี่ยก็จะกางออกทำหน้าที่ในการเกี่ยวยึดเกี่ยวพันชั้นผิวหนังของใบหน้ารวมถึงชั้นกล้ามเนื้อใบหน้าทำให้ช่วยยกผิวที่ไม่กระชับผิวที่หย่อนคล้อยและช่วยปรับรูปหน้าในทันทีครับ ต่อมาจะเกิดกระบวนการอักเสบขึ้นบริเวณรอบๆแกนไหมซึ่งจะเหนี่ยวนำกระบวนการการสร้างคอลลาเจนทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่รอบๆแกนไหมทำให้ผิวบริเวณที่มีการร้อยไหมเนี่ยดูฟูสดใสดู firm กระชับขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับตัวไหมเงี่ยงเนี่ยก็มีการวิวัฒนาการมีการพัฒนารูปแบบของตัวไหมมาเรื่อยๆโดยจากเดิมเนี่ยการทำเงี่ยงไหมเนี่ยจะเกิดจากการที่ใช้เลเซอร์เนี่ยตัดตัวไหมที่หล่อเสร็จแล้วข้อดีคือทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็วแต่ข้อเสียนะครับจะทำให้แกนไหมเนี่ยเล็กลงทำให้เปราะแล้วก็ขาดง่ายแต่ต่อมาก็มีวิวัฒนาการนะครับในการผลิตเงี่ยงไหมจากเบ้าหล่อไหมโดยเฉพาะทำให้ได้ไหมที่แข็งแรงแกนไหมที่หนานะครับทำให้ตัวไหมเนี่ยอยู่ได้คงทนแล้วก็มีแรงยึดสูง แรงเกี่ยวสูงกว่าไหมเงี่ยงรุ่นก่อนๆอย่างเช่นตัวไหม Signature Lift ของทาง The Hourglass Clinic นั่นเองครับซึ่งตัวไหมเป็นไหมเงี่ยงสลักหรือไหมเงี่ยงที่เกิดจากการหล่อเงี่ยงไหมจากเบ้าพิมพ์ทำให้มีแรงยกสูงแรงดึงสูงช่วยลดอายุใบหน้าเนี่ยได้ถึง5ปีแล้วก็101ครั้งเนี่ยอยู่ได้นาน 2-3 ปีเลยทีเดียวครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการปรับรูปหน้าอยากลดอายุใบหน้าอยากยกกระชับผิวหน้าด้วยการร้อยไหมสามารถติดต่อสอบถามนะครับมาได้ที่ทาง contact ของทางคลินิกด้านล่างนี้นะครับผมหมอเซนแล้วก็ The Hourglass Clinic ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ